โอ้โห เป็นไงนะฮะ
ห้องเครื่องนะครับ
เครื่องตัวนี้ V6 3
3,700 ซีซี
กี่แรงม้าฮะ
334 แรงม้าครับ
334 แรงม้า โอ้ เยอะ เยอะโอ้ แสบหูจัดแสบหูสัตว์ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้เป็น EP ขายรถอีกแล้วครับท่าน วันนี้ก็ไม่ได้มาไกลไม่ได้มาใกล้แล้วก็มาไกลมากสำหรับผมนะฮะมาที่ยูมามอเตอร์อีกแล้ว นี่ฮะมาดูฮะ เดี๋ยวผมจะขับรถคันนี้กลับบ้านนะ ต้องบอกว่า เป็นรถที่ในฝันของผมมากครับผม ชอบมากนะฮะมาโชว์รูมนี้ต้องกอดเจ้าคันนี้ก่อนเลย วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเจ้าคันนี้ฮะ 370 Z นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถญี่ปุ่นโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันก่อน ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปรีวิวเจ้า 370 คันนี้นะฮะ เราก็ไป ชี้ประวัติกับรถเจ้า 350 กันหน่อย ที่ทำให้ทุกคนรู้จัก ทั่วโลกเลยดีกว่า นั่นคือ 350 Fairlady นะฮะ ยุค ของหนัง The Fast Tokyo Drift ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่พระเอกได้มาญี่ปุ่นแล้วลองของนะฮะ โชว์ drift แต่ว่าพลาดท่าแบบไม่ได้เรื่องทำให้ ตัวโกงเนี่ยได้มีการโดดเด่นและกระทั่งรถ Fairlady คันนี้นะฮะ 350 ได้ทำให้ผู้ชมเนี่ยได้อึ้งกันหมดเลยว่าทั้งการรูปแต่งก็สวยแล้วก็ drift ได้สวยมากนะฮะ ถ้าใครไม่เคยดูนะฮะก็กลับไปดูได้รับรองว่าเจ้า The Fast ภาค 3 เนี่ยเขา drift โชว์ได้งามมาก แล้วทำให้ผู้คนได้ชื่นชอบเจ้า Fairlady เอาง่ายๆทำให้ทุกคนได้รู้จัก Fairlady 350Z ก็เพราะเรื่องนี้และยอดขายถล่มทลายจนมากระทั่งผลิต 370 ก็ยัง ขายยอดทะลุนะฮะ ไงบ้างครับกับภาพยนตร์ The Fast นะฮะเราก็รีวิวประมาณนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราก็มาชมรถกันต่อนะฮะกับ 350 กับ 370 จะแตกต่างกันขนาดไหนแล้วระบบมันจะดีกว่า 350 เยอะขนาดไหนงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมและรีวิวกันดีกว่า ก็มาพบกับคุณเควินเหมือนเดิมกูรูเรื่องรถนะสวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอยครับผมสวัสดีแฟนคลับของ Boy Sticker Channel ทุกคนด้วยนะครับผมเควิน BK ครับผม
โอเคนะฮะวันนี้นะฮะเรามีรถแดนประดิษฐ์จากเจแปนเลยนะฮะต้องบอกเลยท่านผู้ชมเป็นรถซิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันแล้วก็ราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะ
ครับ
370 นะฮะหน้าตาจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปให้พี่เควินเขารีวิวกันหน่อยไป
ครับผม ได้เลยครับผม
เป็นชุดแต่ง
คันนี้ นะครับเป็น 370Z
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถศูนย์นะครับจด 32 ถูกต้อง
ครับ
นะครับคันนี้รุ่นนี้ออกห้างเนี่ยอยู่ประมาณ5,90,000 บาท
ครับผม
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาพิเศษสุดๆนะครับผ่านทางช่องของแฟนคลับพี่บอยสติ๊กเกอร์
ครับ
Channel ด้วยยิ่งต้องพิเศษนะครับ
เท่าไหร่ครับพี่
คันนี้นะครับอยู่ที่แค่2,50,000 บาท
2,50,000 บาทนะ
ใช่ ถูกต้อง
แถมมีชุดแต่ง body ของแอดมิวด้วย
ครับ ใช่คันนี้เป็น
ทั้งคันรอบคัน
Powerhouse Amuse รอบคันเป็นตัวซูเปอร์เล็กด้วย
อ๋อ Power House
Amuse ก็คือมีหางหลังมีหางหลัง
โอ้โห มีหางหลังนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีสเกิร์ตข้าง
ถ้าเรามองข้างๆก็จะมีสเกิร์ตข้างของ Amuse
แอมิว
นะครับ
แล้วก็มีหางหลังกันชนท้าย
กันชนท้าย แล้วก็มีหางหลังคันนี้ติดท่อ HKS จากญี่ปุ่นทั้งเส้น
อือหือ
Body part ของ Amuse ฮะ
แอมิวไม่ชื่อมันเต็มๆของพี่
Powerhouse Amuse
ตัวนี้นี่ชุดหนึ่งอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ชุดหนึ่งเนี่ยคือตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นชิ้นงานไฟเบอร์ทั้งชุดเนี่ยอยู่ประมาณ100,000ไม่รวมสี
100,000ไม่รวมสีชิโด
ใช่ครับผมใช่ครับผม
นะฮะ
ครับ
แล้วผมถามหน่อยไอ้350กับ370มันต่างกันเป็นตาไฟเหรอ
โอเค ต่างกันที่ไฟแล้วก็เครื่องแล้วก็เกียร์ครับต่างหมดเลยใช่ครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพราะว่า350คนก็นิยมนะเนาะแต่ว่า
อ๋อกลางหมดเลยนะฮะโอเค ราคาตอนนี้มันถูกไปแล้วเป็นล้านแล้วนะ
ตอนนี้ ราคาเหลือประมาณล้านต้นๆ
ล้านต้นๆเหมือนกัน
ก่อน 370พัฒนาขึ้นมาเครื่องจาก 3,500 กลายเป็น
ครับ
3,700 3,700ปุ๊บยังไม่พอแรงม้าเพิ่มขึ้นจาก280เป็น 334 เกียร์
ครับ เชดนะฮะ ครับ
จากเกียร์ออโต้5 speed ที่อืดๆเปลี่ยนเป็นเกียร์7 speed
จะข
เร็วเลยเปูลี่ยนเกียร์เร็วมาก
นะฮะ นี่ครับผมมีภาพให้ดูนะฮะโอเคก็ประมาณนี้อย่างแรกตาไฟของเขาก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะ
ครับ เป็นหยักแล้ว
เป็นเหลี่ยมอันนี้เป็นหยักเป็นตัวแซดขึ้นมา
ใช่เป็น 370จะเป็น Z ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ซีซีไม่มันต่างกันด้วย
ถูกต้อง
โอเคนะฮะแล้วตัวมา เดี๋ยวเรามาดูช่วงล้อหน่อยรู้สึกว่าล้อเนี่ยเป็นล้อแท้ด้วยมีความเบา
ล้อแท้ ครับ
ล้อเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ชุดนี้อยู่ประมาณแสนกว่าบาทเป็นล้อฟอสคือจริงๆผมไม่ต้องบอกเพื่อนๆแฟนคลับของช่องพี่บอยเขาก็รู้อยู่แล้วนี่มันล้อ CE 28ไง
ใช่ใช่
นะ คือเป็นลายที่นิยมมาก
ซึ่ง ตั้งแต่กระบะซิ่งยันรถซิ่งนะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเป็นนิยมจะเป็นล้อแท้ด้วย
ใช่ล้อแท้ดูยังไงมาชี้ตรงนี้ไง
อ่ะ
ล้อแท้จะปั๊มว่า made in Japan ตรงๆเลยซึ่งถ้าล้อก๊อปมันปั๊มไม่ได้จะปั๊มได้อย่างเก่งก็
อ๋อ
Japan หรือไม่ก็ Japan made คือจะปั๊ม made in Japan อย่างนี้ไม่ได้ไม่มี
ครับไม่มีนะ
แล้วก็ตัวนี้จะเขียนว่า Ray ล้อ Ray Engineering
ล้อเร อ่ะ
ถ้าของก๊อปจะเขียนแค่ RAV อะไรอย่างนี้ตัวนี้ต้อง RAY นะ
ครับ ครับ
ดูแค่นี้2อย่างพอเลย
โอ้โห แล้วมีความเบาด้วยเท่าไหร่ครับพี่
ล้อฟอสแท้ล้อหนึ่งหนักไม่ถึง10 โลเลย
จริงดิ
เบาหวิวอ่ะ
เบาวิวมากเลยนะ
ใช่ครับใช้นิ้วเดียวยกได้เลยนะครับ
โอ้โหหนักเหมือนล้อ15เลยนะเผลอๆล้อ15 บ้านเรายังหนักกว่าอีก
น้ำหนัก ถูกต้องใช่ครับ
นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็รีวิวไปด้วยนะฮะแล้วก็ขายไปด้วยกับรถคันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วตัวนี้อยู่ประมาณกี่ปีฮะตัวที่เขาจดมา
คันนี้ปี 2009 รถลำดับที่2 วิ่งแค่
ครับ ครับ
60,000 แท้เลย
รถแค่60,000เอง
ใช่ครับ 60,000 โลเอง
เชดนะฮะ
ลองมาดูข้างในกัน
อ่ะเดี๋ยวดูภายในกันหน่อย
โอเค
ครับผม
มาเปิด
หลังคานี้ก็เป็นงาน wrap สติ๊กเกอร์มาปะ
อันนี้รับดำด้านนะครับ
wrap ดำด้านมาสวยงามมากนะฮะ
ครับผมครับผม
นี่แล้วก็ปีกหลังวิ่งหลังก็เป็น wrap ดำด้านมา
ถูกต้องครับ
โอ้โหนะฮะ
ใช่ครับผม
สวยงามมากโอเคชมภายในนะฮะ
นะ ดูข้างใน
เปิดประตูเข้ามานะฮะก็มาเห็นภายในนะฮะ
ครับ ครับผม
รู้สึกว่าภายในแต่งเยอะมากเลยนะ
ครับ
อย่างแรกเลยก็เป็นหนัง Alcantara ใช่ไหม
ใช่ Alcantara จะมีตัวพวงมาลัยนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลหน้านี่เป็น Alcantara เย็บด้ายสีเทานะก็คือ
กลิ่นแบบใหม่มากอ่ะแล้วก็เย็บด้วยสีฟ้าหรือสีเทา
ได้เนี่ย สีเทาได้สีเทาเพราะได้สีเทาจะมา
สีเทาอ๋อ
match กับของเดิมรถก็สีเทาเห็นไหม
อ๋อนะฮะ
สีเดียวกันหมดนะฮะ
ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ไม่ได้ทำตัวนี้เป็นผ้า
เหมือนกันตัวนี้ของเดิม
ของเดิม
ใช่ครับ
แต่ภายในข้างในเป็นสี
แต่พุ่มคอนโซลเป็น Alcantara
นะฮะแล้วก็
ได้เป็นสีเดียวกันหมด
อย่างแรกก็ต้องมีนะมีไอ้3จอนี้มีตลอดตั้งแต่
ใช่ครับผมถูกต้อง
350 ตอนถึง370นะฮะ
ถูกต้องครับ
จอก็เป็นจอคอมมานด์อย่างตัวแถมมากับรถนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เกียร์นะฮะ
ครับตัวนี้เป็น Japan Spec
โอ้โห นะฮะ
เป็นเบาะดำ
เบาะดำด้วยนะฮะ
ครับ
โอ้โหแบบสวยงามมากนะผู้ชม ภายในก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ใครได้ไปก็ถือว่าเป็นรถที่กริปอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับยูเตอร์เอ้ยยูมามอเตอร์นะฮะ
ใช่
<laughs> คุณลิ้นพันนะลิ้นพันโอเคเรามาดูด้าน
ลองฟังเสียงรถกันหน่อยไหม
มาจัดไปฮะผู้ชม
ครับผม
มา
ให้พี่บอย เอาละ
โอเค โอ้ เยอะ เยอะโอ้ แสบหูจัดแสบหูสัตว์ โอเคครับผม มากเลยอะ ใช้ใจมากเลยอะ
สุดแซ่บท่อแท้
โอเค โอ้โหเป็นไงนะฮะ
ห้องเครื่องนะครับ
เครื่องตัวนี้ V6 3
3,700 ซีซี
กี่แรงม้าฮะ
334 แรงม้าครับ
334แรงม้าทำไมมันไม่เป็น370ไปเลย
ใช่ครับ อ๋อมัน <laughs> คือเครื่องมันอะทำมาเพื่อที่จะ ไปต่อได้ให้คนไปโมต่อ
ต่อได้อ๋อไปจูนได้
ถึง 370 ถึง 400 ม้าได้สบาย
ตัวนี้เราสามารถอัปเดตคือเทอร์โบได้ไหม
เทอร์โบถ้าจะใส่เทอร์โบก็ได้ใส่ supercharge ก็ได้
โอ้มันแทบจะไม่เหลือที่ใส่แล้วนะ
ใช่ครับ
แน่นมากนะ
แต่ว่ามันจะมีชุด kit ของตรงรุ่นนะจะเป็นชุด
ครับ
kit supercharge นะใส่ตรงรุ่นได้เลยแบบวางเลยวางใส่เลยอะประมาณ 200,000 กว่าบาทกลายเป็น 400 ม้าเลยทีนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ เชดเพิ่มไป400ม้าเลยเหรอ
400 450 ด้วยไม่ใช่แค่ 400 นะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าถ้ามัน300
เย็ดโดนะฮะ
ม้านี่มันแรงไม่พอเท้าอ่ะ
โอ้โห
แบบอยากตีนหนักอ่ะก็ใส่เลย
จริงๆ370กับ350ผมว่าเป็นช่วงล่างดีมากนะผมชอบว่าตรงที่ว่าเวลามันขับมันนุ่ม
ครับ
มันนิ่มมันใช้ได้นะมีความหนึบ
ขับดีภายในกว้าง
มันผมว่าเป็นรถที่ขายดียอดอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนที่The Fast ภาค3มา
นิยมมาก
ใช่
นิยมสุดๆนะครับ
นะฮะก็ประมาณนี้
ครับ
โอเคปิดกล้องกันไป ดีแซนะฮะขอบคุณน้องเควินมากๆนะฮะแล้วก็
คุณพี่บอยครับ
ฝาก subscribe น้อง BKK นะฮะเควิน BKK โอ้ยบ้าจะปิดอยู่เรื่อยเลย
ครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแฟนคลับพี่บอยเป็นคนใจดีทุกคนอยู่แล้ว
ยังไงก็มาติดตามเขาหน่อย
ครับผม
เพราะว่าเรื่องรถเนี่ยบอกได้เลยพี่เขามี connection ที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะรู้เรื่องรถนะฮะยังไงก็ฝากช่องพี่บอลแล้วก็ช่องพี่ PKK
เควิน BK ครับ
เดี๋ยวจะลิงก์ด้านล่างให้มีรูปให้นะ
ได้เลยครับผม
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ขอบคุณเควินด้วยนะฮะฝาก
ครับผม ขอบคุณพี่บอยมากๆครับ ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่บอยกับพี่เควินได้ทำช่อง ตามมาเยอะตามมาเยอะสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยูฮู จะกู